สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ จะพามาชมนะ เจออันนี้ตื่นเต้นมากเลยอะ ใบย้ายใหญ่เท่าหม้อแกงเลยเนี่ย ใบตำแยอะ ใหญ่มาก โหเห็นแล้วตกใจเลยเกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะ ใหญ่มาก ดูสิโหแต่เอาไปกินได้นะเอาไปทำชาได้แกงอ่อมได้ ใหญ่มากเลยดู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  นี่นะ เห็นแล้วโหแปลกใจมากเลยอะ ดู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  เอาไปแกงอ่อมเอาไปทำชาเป็นสมุนไพรได้ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกินกับส้มตำ แก้ได้หลาย หลายโรคนะ มาเจอหูเห็นแล้วใบใหญ่มากตกใจก็เลย เอามาให้ชม ไม่น่าเชื่อเลยอะ ตำแยฝรั่งกินได้อะ เอาไปผัดเอาไปแกงอ่อมเอาไปทำชา ดู ใบใหญ่ใหญ่ นี่ต้นเขานะเนี่ย ที่อื่นใบก็ใหญ่แต่อันเนี้ยใหญ่มากอ่ะ เห็นแล้วตกใจเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปเหมือนกัน เก็บไปทำชา อุ้ย แกเก็บไปทำชาชงดื่ม แก้โรคซับจางนะพี่น้องอ๋อหยอกหยอกหยอก <laughs> ถ้าแก้โรคซับจางได้ อันนาก็เก็บไปต้มทุกวัน <laughs> ดูหู สุดยอดความใหญ่อ่ะ นี่นี่นี่ ใหญ่มาก ขอบคุณมากค่ะที่มารับชม รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ ถ้าวาจาไม่สุภาพ